หืมมันแปลงเป็นไก่ได้ไงคุณผู้ชมปกติแล้วมันแปลงไม่ได้ไม่ใช่เหรอผมจำได้ว่ามันแปลงไม่ได้นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอ่ะคุณผู้ชมมันแปลงไม่ได้นะ อือเยี่ยมอืออีกดอกสักนัดไหมสักเยี่ยมโอ้โหตัวที่สามฮะสุดยอด เอาละครับครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมกับผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองนะฮะและตอนนี้เราก็มาเล่น Block Hunt กันอีกแล้วเช่นเคย <laughs> เดี๋ยวแม่งรีบยิเป่งเลยนะฮะอ่ะแล้วเลือกตรงไหนวะ มันอยู่ตรงโน้นอ่ะโอ้ไม่ทันนะฮะเป็นไรอู้สุดยอดอ่าตอนนี้เราก็อือคลิกเป็นที่บล็อกโอ้สุดยอดฮะ <laughs> ตอนนี้เราเป็นเตาเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูมินิเกมตัวก่อนนี้นะผมสามารถไปดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมใส่ กราดไว้ข้างบนด้านซ้ายมือนะฮะอย่าลืมคลิกอย่าลืมคลิก <laughs> อย่าลืมคลิกเดี๋ยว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 หน้ามันไม่ หน้ามันไม่ออกว่ะคุณผู้ชมโอ้โอ้สุดยอดเดี๋ยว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  โอ้ยนั่นแม่ง มันก็มีอยู่ข้างบนเลยทีเดียวนะฮะแม่โอ้โหอยู่กันดึงดึงกันเลยเดียว เขาบอกว่าสามารถจุดนะฮะ firework นะฮะเพื่อทำการอ่าบอก ตำแหน่งของเรา <laughs> นะฮะแต่ว่าเราจะได้รับคอนด้วยนั่นเองนะฮะ ไหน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 ตรงนู้นตรงนู้นยังไม่มีมาแล้ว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 ฮะมาแล้วนะฮะมาแล้ว เดินไปไหนแล้ววะเดินไปไหนแล้ว <laughs> อู้ฟ้าผ่าไปทีฮะ จุดไปทีนะฮะปุ้งโอเคโอ้โหมึง <laughs> จุดกันรัวๆขนาดนี้โอ้ โอ้มึงจุดขนาดนี้เลยนะฮะเอเดี๋ยวกันนะแกะแกะ แกะยังงงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบมาตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมอืมเนี่ยหลบมาตรงเนี้ยนะฮะเป็นแพ็คคู่เป็นแพ็คคู่นะฮะอยู่กันตรงนี้เป็นแพ็คคู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกระโดดกันดึงดึง โอ้สุดยอดนะฮะแหมผมอยากเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชมแหมอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ work นะฮะมัน <laughs> ดึง โอ้มันจะอยู่สูงไปเปล่า โอ้อยู่สูงเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมอืมตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นใครวะนะอืมไกล <laughs> chicken chicken เดี๋ยวไก่บิวมันนั้นได้ไงวะ ธนูมาจากไหนวะธนูมาจากไหนโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่หรือเปล่าวะลูกไก่เนี่ย เฮ้ยหรือว่าตรงนี้อะคุณผู้ชมนี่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 ชื่อแดงนะฮะโอ้โหมันยิงมารัวมากเลยแถวนี้นะฮะมันเกิดอะไรขึ้นอ่าน ไก่โดนไปแล้วจ้าอือโอ้โหโอ้โหธนูมึงจะรัวขนาดนี้ฮะคุณผู้ชมโอ้โหเป้าหมายนี่ตรงเป๊ะเลยวะ โอ้มึงยิงมาจากไหนวะเฮ้ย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 ผมรู้แล้วมันมาจากไหนมึงมาจากมึงเนี่ย <laughs> มึงจะยิงทำไมฮะมึงจะบอกจุดทำไมโอ้โหโอ้นั่นนั่นนั่นแกะแกะแกะนะฮะแกะแปลงร่างเปล่าวะ <laughs> แกะแปลงร่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนะไฟเวอร์ไฟเวอร์ นี่นี่นี่ โอเคอู้อู้มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วนิ่งนิ่งนิ่งโอ้ย shit โอ้ย <laughs> แล้วทำไมต้องโดนผมคนเดียวด้วยวะไม่เข้าใจฮะโอ้โหโอ้โห <laughs> แล้วโดนผมคนเดียวด้วยนะฮะอุ้ยโดนสองคนว่ะ <laughs> เขาบอกว่าที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะไม่ใช่ <laughs> เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับเอ๊ะตรงไหนวะไหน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 มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยชั้นหนังสือหรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้โหชั้นหนังสือนี่ก็ไม่แน่นะฮะไม่แน่ไม่แน่ไม่มีเว้ยเฮ้ยในน้ำหรือเปล่าวะเอาในน้ำโอ้ดูดู ไอ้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 โอ้โหโอ้โห มันตั้งกันขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ <laughs> ได้คนชนะแล้วผมสรุปแล้วคือ hunter ชนะ yes โอ้แม่เราอยู่ฝั่ง hunter พอดีเลยนะฮะเราชนะไปที <laughs> แต่ว่าเรายังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะคุณผู้ชมเออแหมถือว่าฆ่าน้อยมากนะฮะ <laughs> สวัสดีครับลุงลุงมาเล่น hunter กับผมเปล่าโอ้ลุงจะไม่ไหวแล้ว ลุงแก่มากแล้วโอ้ลุงแล้วลุงอายุเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหผมอยากเล่น hunter กับลุงมากเลยอะลุงเป็นฝั่งซ่อนก็ได้เดี๋ยวผมหาเองลุงเอาเปล่าโอ้ลุงจะไม่ไหวแล้วหลานเอ้ยหลานเล่นไปเถอะโอ้โหลุงเสียงแก่วะ <laughs> ลุงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหนี่จะสองพันสิบเจ็ดแล้วลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย อ๋ออายุของลุงก็พันกว่าปีได้ <laughs> ลุง นี่มึงเป็นปู่เลยมั้ยเนี่ย <laughs> มึงยิ่งกว่าปู่อีกนะลุง <laughs> โอเคเขาเล่นอะไรกันเนี่ยไหนตรงนี้ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้มันมีปลากลัวนะฮะโอ้จุ <laughs> โอ้มีปลากลัวตรงนี้แล้วก็ไม่บอกแหมผมจะได้เล่นด้วยนะตั้งแต่แรกได้ไม่ต้องไปคุยกับอีตาลุงมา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 เริ่มกันเลยครับผมรอบที่สองนี้นะฮะอืมเรียบร้อยฮะมามา ได้เป็นฝั่งหาแล้วมันรู้สึกแบบชื่นใจนะฮะมันรู้สึกชื่นใจชื่นใจนะฮะแม่ฝั่งนี้คง อาจจะเกิดได้ดีนะครับตอนนี้โอ้โห hunter hunter มีสามคนนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมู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 มึงอย่าวาบ หมูมึงอย่าติดวาบหมูนะ map นี้อีกแล้วนะครับ map นี้อีกแล้วนะฮะแม่เฮ้ยเจอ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 เอ้าเฮ้ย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 เอาอะไรยังไงเฮ้ยจืบจืบจืบนี่สลับสลับฟันฟ้าเฮ้ยจืดจืดอุ้ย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 เอาบอกเอาบอกฮะเอาบอก อุ้ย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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเอาเรื่องฮะคุณผู้ชมมันอยู่ไหนวะอืมอืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมึงยกกูใช้ธนูไม่เป็นเหรอฮะอืมอืมอืมยังไงยังไงอืมอืมอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงวิ่งหนีทำไมวะอืมมึงอย่าวิ่งหนีเยี่ยมโดนไปหนึ่งดอกครับคุณผู้ชมอืมอืมอืมเยี่ยม yes ตัวแรกเว้ยตัวแรกฮะตัวแรก เป็นไงล่ะมึงอยากช่วยตัวนั้นนักนะฮะมึงก็โดนเอง เดี๋ยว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 อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะทำเป็นฟอร์มทำเป็นฟอร์มอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ มึงไม่รู้หรอกว่ากูเห็นแล้วไอเด็กดอกเออมึงไม่รู้หรอกว่ากูเห็นแล้วโอ้โหไม่รู้หรอกว่ากูเห็นแล้วโอ้โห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  ตัวที่สองฮะคุณผู้ชมสุดยอดนะ อุ้ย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 เดี๋ยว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 ธนูเหรอไก่อะมึงเป็นไก่เหรอฮะมึงมึงเป็นไก่เหรอมึงเป็นไก่เหรอหืมมันแปลงเป็นไก่ได้ไงคุณผู้ชมปกติแล้วมันแปลงไม่ได้ไม่ใช่เหรอผมจำได้ว่ามันแปลงไม่ได้นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอะคุณผู้ชมมันแปลงไม่ได้นะ อือเยี่ยมอืออีกดอกสักนัดไหมสักเยี่ยมโอ้โหตัวที่สามฮะสุดยอด <laughs> อ่าสุดยอดเลยอ่ามึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าวเนี่ยนักรบฝั่งไทยนะอย่าห้าวอย่าห้าวอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะเอาเอาเอาเดี๋ยว my friend my friend ใจเย็น my friend เรากำลังอยู่แหมเฮ้ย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 โอ้โห ไก่แจ้ไก่วิ่งฮะคุณผู้ชมไก่วิ่งโอ้โหตัวที่สามจัดไปนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวธนูมาจากไหนธนูมาจากไหนฮะธนูมาจากไหนเนี่ยฮะไหนไหนไหนมันอยู่ไหนวะในนี้หรือเปล่าในนี้หรือเปล่าฮะสักนัดไหมเฮ้ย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 เสียงมันอยู่ข้างนอกครับคุณผู้ชมเสียงเหมือนเกิดการ พี วี พี กันฮะแถวนี้แหละแถวนี้แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยธนูมาแกคุณผู้ชมผมซุ่ม อืมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะนี่ไงอ้าวไม่ใช่เว้ย <laughs> ผมนึกว่าใช่ในนี้หรือเปล่าวะอืมมันอยู่ไหนวะ ฮะมันเหลือกี่ตัวครับคุณผู้ชมโอ้เหลือเจ็ดตัวนะฮะสำหรับคนซ่อนแม่ มันทำเป็นฟอร์มฟอร์มเนียนอยู่ในนี้หรือเปล่าวะฮะไอ้นั่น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 ชิวเดน <laughs> อันนี้คืออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้อะคุณผู้ชมอืมไม่รู้เหมือนกันเก็บ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะผมก็เก็บไปนะฮะเอ๊ะมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนะฮะนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยอือหือ แแถวนี้มันมีอะไรไหมอืม สุ่มดีกว่าฮะขี้เกียจเดินไม่มีเว้ยเฮ้ย ไม่มีเว้ยเฮ้ย อืมอืมอืมสักนัดไหมอืมไม่มีไม่มีเลยแถวนี้โอ้โหละแวกนี้แม่งสุดยอดอ่ะอ่ามันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะอีกเวลาเหลือเวลาแค่สองนาทีฮะ ไหนวะอยู่ไหนวะ ไหนว่าตาต้องเอ้ย chicken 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 มึงอย่าหนีมึงอย่าหนี chicken chicken เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุ๊ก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 ไหนกุ๊กกุ๊กก็เงียบไปเฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ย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 เอาอุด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 ก็ไม่มีฮะคุณผู้ชมมันอยู่ไหนกันวะอ่ามันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกันฮะมันอยู่ไหนกันวะอือหือรอบนี้สงสัยฮีเดอร์ได้เป็นแน่เลยคุณผู้ชมมันชนะแน่นอนอ่ะอือหือแถวนี้หรือเปล่าวะคราวก่อนโดนแถวนี้แหละ <laughs> มันมันมันโผล่ออกมาแถวนี้แหละคุณผู้ชมคราวที่แล้วนะฮะไหนเฮ้ย แหมตกใจฮะ แหมมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนนอมันอยู่ไหนนอนะไอ้อยู่ในนี้หรือเปล่าอยู่นี้หรือเปล่านะแถวแถวเนี้ยอือไอ้พวกเนี้ยแหละ <laughs> เนียนกันได้นะฮะไอ้พวกเนี้ยเนียนกันได้นะฮะแหมมันไม่มีเว้ยเฮ้ย มันไม่มีแถวนี้ไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยโอ้สุดยอดแถวเนี้ยเช็คย่างเช็คย่างเช็คแล้วเช็คแล้วมันไม่มีฮะอือ โอ้โห ไม่มีได้ไงวะ มันมันมันจะเก่งไปแล้วคุณผู้ชมมันจะเก่งไปแล้วเฮ้ยโอ้โหเหลือสามสิบวิฮะสามสิบวิอันมีค่าสำหรับเรานะฮะ ไหนดูซิดูซิเบิงก่อนเบิงก่อน เบิงเบิงเบิง ไหนมีใครวิ่งไหมมีใครวิ่งไหม ไหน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 โอ้โหไม่มีนะนิ่งกริบเลย อย่างนิ่ง <laughs> อย่างนิ่งอ่ะโอ้โห เฮ้ย มึงเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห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 อืมอืมโอ้ โอ้โหสองสองแล้วหนึ่งโอ้ ไอ ที เอ็น ที แม่งเอ้ย ที เอ็น ที มันเกรียนนะคุณผู้ชม โอ้รอบนี้เราแพ้อืมเอาละฮะรอบนี้ผมต้องกลายเป็นผู้ซ่อนแน่นอนนะฮะไม่ได้ไม่ได้รอบนี้ต้องเป็นผู้ซ่อนนะฮะไม่ไหวเลยคราวที่แล้วนะฮะเอ๊มันซ่อนกันเนียนเหลือเกินเดี๋ยวดูพี่น้องหืมพี่เนี่ยโอ้โหนักซ่อนฝั่งไทย <laughs> นักซ่อนฝั่งไทยอุ๊ปาโกนะฮะคุณผู้ชมแม่พลาดได้ไงวะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้อง save ใหม่ save ใหม่โอ้โหมีเวลาตั้งยี่สิบวินะฮะแหม่ชิวๆนะฮะชิวๆไปนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะแปลงเป็นอะไรดีคุณผู้ชมเอ่อเป็นกระถางดีไหมเออกระถางถือว่าดีเหมือนกันนะเออเฮ้ยจุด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 โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย yes โอ้โหถึงเว้ยถึงเว้ยถึงเว้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยถึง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 แบงไหนแบงไหน <laughs> อ้าวมันแปลงนะฮะไหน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 ขอเป็นอะไรดีเป็นอะไรดีตอนนี้เราเป็นอะไรอ่ะ เอาเราเป็น ที เอ็น ที เหรอเป็น ที เอ็น ที เหรอแป๊บนึงนะ ที เอ็น ที นี่จะเกาะกลุ่มยากหรือเปล่าวะคุณผู้ชม <laughs> ไหนมีพวกไหมมีพวกไหมอืมเรียบร้อยฮะมีคนข้างๆเรากลายเป็น hunter ไปอู้เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดมันเป็น hunter อย่างนี้แสดงว่ามันก็ต้องรู้สิเออใช่ไหมมันต้องรู้มันก็ต้องรู้เดี๋ยวก่อนนะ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 ซ่อนดีกว่าฮะซ่อนดีกว่าซ่อนดีกว่าซ่อนซ่อนอืมเราเป็นอืมอันนี้ดีกว่าฮะเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่แปลงให้เราวะอ๋อใช้เวลาอีกเท่าไหร่เนี่ยเรียบร้อยได้ยังได้ยังเฮ้ยแล้วเป็นชั้นหนังสืออย่างนี้มันมันมันจะเนียนหรือยังไงวะนี่ไงเออ <laughs> นี่ฮะตรงนี้ฮะคุณผู้ชมแน่เอาไปมองเอาไปมองนะฮะไหนจุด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 อุ้ยชิปอุ้ยชิต <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยแล้ววิ่ง <laughs> แล้วมันจะวิ่งมาทำไมวะโธ่คุณผู้ชมเราก็นี่อุตส่าห์เนียนเลยนะฮะอยู่มันวิ่งขึ้นมาเอาโธ่นะฮะไอ้ตายเถอะคุณผู้ชมอืมไหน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 มันมันอยู่ในนี้หรือเปล่าวะฮะเอออยู่ในนี้หรือเปล่าอืมอย่าอย่าอย่าซ่อนเด้ออย่าซ่อนอย่าซ่อนออกมาออกมาออกมานะฮะแถวนี้มีไหมไม่มีเลยเฮ้ยคุณผู้ชมอือหืออือหือโอ้แหลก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 โอ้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 แหลกแหลกแหลกอ่าไม่มีเว้ยเฮ้ยไม่มีแม่มันจะไปซ่อนตรงไหนได้กันอีกแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้ตอนนี้ผู้ซ่อนมีสิบสามคน <laughs> เยอะมากนะฮะสิบสามคนแล้วคุณผู้ชมโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนั้นวะเดี๋ยวนะมึงมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงหืมมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอือหือสุดยอดมึงนี่เนียนเหลือเกินฮะคุณผู้ชมเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะหืมเฮ้ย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 มึงขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงฮะมึงขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเล็งแป๊บเล็งแป๊บอืมโอ้โหแหลก <laughs> แหลกพอดีเลยนะฮะอือ วิ่งวิ่งมึงเอวิ่งเหรอเอวิ่งเหรอฮะฮะวิ่งเหรอฮะจ้าวิ่งเหรอจ้าวิ่งเหรอเจ็บโอ้โหตัวที่สามฮะคุณผู้ชมแม่ทำเป็นวิ่งทำเป็นวิ่งแม่ฟอร์มมึงเยอะเหลือเกินนะฮะสงสัยผมต้องมาอยู่ด้านบนนี้แล้วนะฮะเพราะว่าด้านบนนี้รู้สึกว่าคนจะแบบโอ้โหซ่อนมากเลยทีเดียวนะฮะข้างล่างอะไรวิ่งวะ ข้างล่างอะไรวิ่งแวบๆนะฮะไหนขึ้นมาแล้วจ้าไหนดูซิอ่ามุมนี้ใช่ไหมมุมนี้ชอบซ่อนกันใช่ไหมไหนไหนเช็คแป๊บนะฮะแถวแถวนี้มีอะไรไหมอืมอุ้ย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 เข้าหน้าผมเต็มเต็มเลยแล้วกำลังซูมซะด้วยอือหือตายแล้วฮะอยู่ด้านล่างด้านล่างป่ะน่าจะด้านล่างนะฮะแต่ว่าตัวไหนล่ะเออเฮ้ยตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะอือหือเช็คแม่งให้หมดนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอืมนอนมีหนึ่งดอกครับสองดอกครับสามดอกไม่โดนเว้ยเฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะวิ่งครับ The Flash ครับจ้า The Flash จ้า The Flash จ้า The Flash จ้ามึงเนียนมึงเนียนไม่ได้แล้ว มึงเนียนไปได้แล้วครับตัวที่สี่ครับผมคุณผู้ชม high score ในนี้มันมันซ่อนไม่ได้ใช่ไหมอืมไหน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 โอ้โหมันมันต้องอยู่เด่นๆอะไรประมาณเนี้ยคุณผู้ชมมันต้องเนียนมันต้องแบบออกมาจากจุดที่เขาไม่ค่อยจะอยู่กันนะฮะเช่นอะไรวะเช่นอะไรวะเอเช่นอะไรนะที่มันแบบจะอยู่อยู่ที่แบบที่เด่นๆอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เอ๊แถวนี้มันก็น่าไม่ไม่น่าจะมีแล้วนะเออแถวนี้นะฮะบนบนนี่ก็มุมบนหมดหรือยังว่ามุมบนเนี่ย <laughs> ผมรู้สึกว่ามุมบนนี่แหมอยู่กันได้เยอะนะฮะอืมไม่มีแล้วมั้งตอนนี้เหลือแค่ห้าคนเท่านั้นนะฮะ ห้าคนเท่านั้นมันไปซ่อนกันอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อืมลองอู้หูเดี๋ยวแฟดเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวแฟดเลยจ้าเดี๋ยวแฟดเลยจ้าไหนไหนมึงออกมาแหม บอกเลยฮะคุณผู้ชมมันชอบอยู่ตรงที่มันไม่มีใครเขาอยู่กันนะฮะแม่ทำเป็นเนียนคิดว่ากูไม่เห็นหรอฮะคิดว่ากูไม่เห็นหรอหืมมึงคิดว่ากูไม่เห็นหรอหืมโอ้โหโอ้โหอยู่ได้ไงวะเฮ้ยมึงขึ้นไปได้ไงวะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหืมขึ้นมั่งขึ้นมั่งมึงขึ้นได้กูขึ้นมั่งเฮ้ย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 โอ้ลงไปลงไปโอ้โห โอ้โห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 มึงจะเนียนไปละมึงจะเนียนไปละมึงจะเนียนไปละเยี่ยมตัวที่ห้าฮะ high score high score ตรงนั้นอะไรแบบแบบว่าอุ้ยสีมีมันมีสีอะเดี๋ยวก่อนนะ chicken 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 จุ๊บจุ๊บเอ้ยเดี๋ยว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 ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอือหือมึงทำเป็นตัวเนียนมึงทำเป็นตัวเนียนเหรอ ไม่โดนเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมไม่โดนอือโอ้โหแม่งเด้งอย่างงี้แล้วมันมันขึ้นไปได้ไงวะ มันขึ้นไปได้ไงวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะโอ้โหสีมันสีมันกลมกลืนโอ้โหไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้โอ้โหมันซ่อนได้ฮะคุณผู้ชมแล้วแล้วผมล่ะแล้วผมจะไปยังไงแล้วผมจะไปยังไงเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีทางไปดิมันต้องมีทางไปใช่ป่ะไม่งั้นมันจะขึ้นไปได้ยังไงฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทางนี้ไปได้หรือเปล่าวะไม่ได้เหรอมันมันต้องไปได้สิมันต้องไปได้สักทางนึงไม่งั้นมันจะขึ้นไปได้ยังไงฮะ มันไม่งั้นมันจะว้าขึ้นไปได้ยังไงโอ้โห เวลาหนึ่งวิโอมจบเกมฮะคุณผู้ชมหืม โอ้ตายเลย <laughs> พลาดครับพลาดรอบนี้นะฮะแหม โอเคนะฮะ good job นะฮะแหมโอเคครับผมก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่ดูคลิปนี้กันจบครับผมเป็นไงบ้างครับผมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และถ้าอย่าลืมติดตามหรือกด subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมในภายตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้VictoryCastขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ